ราช
และตอนนี้นะคะเราจะคุยกับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณคดีแล้วก็ภาษาไทยนะคะดรสหโรจน์กิตติมหาเจริญค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออกนะคะคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกว่าด็อกเตอร์นี่น่าจะดูแล้วแก่ๆ เด็กหนุ่ม
ดู ดูหนุ่มมาก
มากๆไฟแรงจริงๆเลยนะครับเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับความเอ่ยความรักนี่อยู่ใน
ขอบคุณครับ
พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเวนิสวานิช
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องของเชกสเปียร์
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็คุณครูสง่าอารัมพีมาใส่ทำนองนะฮะโดยเนื้อร้องเนี่ยเป็นบทประพันธ์พระราชนิพนธ์ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ คุ้นหูมากไพเราะมากเลยทีเดียวแล้ว เป็นกลอน ทั้งเล่มเลยใช่ไหมครับ
เอ่อม
เวนิสวานิชี
ร้อยแก้วด้วยครับแล้วก็ใช่ครับแล้วก็มีโคลงสี่สุภาพด้วยครับ
นิดๆ เป็นละครพูด อืม
ของของต้นฉบับของพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกเลยนะครับ
ครับผมอืม หยิบได้ไหมเนี่ย
หยิบได้ครับ
เห็น
ตอนนี้ต้องหยิบสองเวอร์ชันแล้วมั้งครับ
อ้าวมีสองเล่มเลยนะครับนี่คือเวนิสวานิชเคยเห็นไหมอ่าเคยเรียนไหมอาร์ตเคยเรียนไหม
เคยเรียนค่ะ
อันนี้เป็นพระราชนิพนธ์อันนี้เป็นหนังสืออ่านกวีนิพนธ์น้องอาร์ตก็เคยเรียนแน่ๆเลยใช่ไหมพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องสงสัยอยู่นิดหนึ่งว่าทำไมรัชกาลที่หก
ครับ
ทรงพระราชนิพนธ์แปล เรื่องราวของเชกสเปียร์
อันนี้ต้องเท้าความนิดนึงว่า รัชกาลที่หกได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษเมื่อพระชนมายุได้สิบสองพรรษาเท่านั้น
โอ้เด็กมากเด็ก
ซึ่งนับว่าเด็กมากดังนั้นเมื่อรัชกาลที่หกไปทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษแล้ว ทราบไหมครับว่าพระองค์โปรดการละครมาก
อืมอันนี้
อ๋อพอทราบ
ถึงกับ
ทราบอันนี้
ใช่
พอทราบ
ทราบ
ถึงกับต้องไปชมโอเปร่า
อ่า
ค่ะ
ไปซื้อทรงไปซื้อตั๋วจองตั๋วครับแล้วก็เข้าไปชมละครภายหลังจากที่พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดแล้ว
ครับ
นิวัตกลับมาประเทศไทยนะครับ
ครับ
ถึงจะมีการแต่งเรื่องเรื่องต่างๆของเชกสเปียร์ขึ้นทีนี้ถามว่าทำไมได้รับอิทธิพลก็อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อตอนที่เสด็จไปทรงอยู่ที่ประเทศอังกฤษแน่นอน วรรณกรรมของเชกสเปียร์ย่อมจะต้องผ่านเข้ามาสายพระเนตรของพระองค์ท่าน
แล้วเป็นแบบเรียนเบิร์นเหมือนบ้านเราไหมฮะที่นั่น
ใช่ครับสาเหตุอะไรที่ทำให้พระองค์ถึงต้องพระราชนิพนธ์เอาเรื่องเชกสเปียร์มาพระราชนิพนธ์เพราะว่าพระองค์ทรงเห็นว่า ยุโรปในช่วงเวลานั้น แม้แต่เอเชียในช่วงเวลานั้นคือญี่ปุ่นก็มีการนำวรรณกรรมเชกสเปียร์มาเชกสเปียร์มาเผยแพร่
อืม
และไทยเราเองล่ะ
ค่ะ
จะไม่เหมือนชาติอื่นๆบ้างเลยหรือ นี่แหละครับคือสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ท่านก็คือหยิบพระองค์ก็ทรงหยิบวรรณกรรมเอกของเชกสเปียร์บางเรื่องมาพระราชนิพนธ์
ผมอ่านอย่างเวนิสวานิชซึ่งถูกบังคับเรียนด้วยเนี่ยแล้วผมก็ชอบมากก็คือเป็นโคลงเป็นร้อยกรองร้อยแก้วผสมกันอย่างไพเราะเพราะพริ้งมากๆซึ่งอันนี้ต้องใช้ ความสามารถพิเศษพระปรีชาสามารถจริงๆถึงจะทำแบบนี้ได้
ครับ ภาษาเชกสเปียร์เป็นภาษาที่ยากลักษณะการแปลก็เหมือนกับของเชกสเปียร์นะครับตรงไหนที่เป็นกลอนเปล่าของเชกสเปียร์พระองค์ก็ทำเป็นกลอนเปล่าของไทย
อืม
ตรงไหนที่เป็นกลอนสุภาพมีบังคับของตามฉันทลักษณ์อังกฤษพระองค์ก็มาทำเป็นกลอนสุภาพตรงไหนที่เป็นร้อยแก้วพระองค์ก็ทรงมาทำเป็นร้อยแก้วเหมือนเดิม
เออ
และพยายามทรงสรรคำต่างๆที่ทำให้
ใกล้เคียงกับ
ใกล้เคียงกับของเดิมและ
เดิม
มันทำให้เกิดความไพเราะทางวรรณศิลป์
แต่ว่ามีเล่มอื่นด้วยนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หก อย่างเล่มนี้ครับ ของหลวงธรรมาภิมล
ครับ
แต่งชื่อเรื่องวินิตวานิชคำฉัน
ค่ะ
เวนิสวานิชเนี่ย ฉบับรัชกาลที่หกอาจจะไม่ใช่ฉบับแรก
เข้ามาก่อนหน้า รัชกาลที่หกอีก
ใช่ครับสังคมไทยเราเนี่ยเริ่มมีการติดต่อ กับประเทศอังกฤษเนี่ย
อืม
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมา
สี่เลย
และรัชกาลที่สี่ก็เห็นแล้วครับว่าตะวันตกเข้ามาแน่ๆช่วงเวลานั้นเปิดสังคมไทยกว้างขึ้นได้เรียนภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นอย่างน้อยวรรณกรรมเชกสเปียร์ต้องเข้ามาคุ้นหูบ้าง
ก็คือเป็นตำราที่หมอสอนศาสนาครูในสมัยหน้ามาสอนก็เป็นเป็นเรื่องของเชกสเปียร์นั่นเอง
ใช่ ครับ ครับ
แล้วงานของเชกสเปียร์เหล่านี้เนี่ยนะคะ กลายมาเป็นที่คุ้นเคยของสังคมไทยในวงกว้างมากขึ้นได้ยังไงคะ
ในช่วงรัชกาลที่เจ็ดนะครับ วรรณกรรมเชกสเปียร์ก็มีอิทธิพลต่อนักเขียนไทยอยู่เหมือนกัน ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนนักเขียนไทยที่ได้รับอิทธิพลเลยนะครับก็คือศรีบุรพานะครับ
ค่ะ
อืม
เรื่องปราบพยศนะครับผมไปค้นห้องสมุดที่หนึ่งนะครับแล้วมีเขาบอกว่าเรื่องรวมเรื่องเอกเชกสเปียร์แล้วก็มีเรื่องปราบพยศ
ค่ะ
บังเกิดความสนใจขึ้นมาเอ๊ะปราบพยศของเชกสเปียร์กับ
ได้ <laughs> มีด้วยเหรอเรื่องนี้
ใช่ครับปราบ
ค่ะ
ครับ
ปราบพยศของศรีบุรพาเหมือนกันไหมปรากฏว่าไปอ่านเสร็จตรงกันเพียงแต่ว่าในเรื่องปราบพยศเนี่ย ตัวนางเอกเนี่ยคืออารมณ์โมโหร้ายนะครับวรรณกรรมของเชกสเปียร์ก็เป็นคนที่อารมณ์โมโหร้ายเพียงแต่ว่า จะมีบางเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกันเท่าไหร่แล้วก็นักเขียนไทยที่ได้รับอิทธิพล วรรณกรรมเชกสเปียร์แต่งวรรณกรรมขึ้นมาเนี่ย คิดว่าหลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับ จุลดาภักดีภูมิ
อื
นะครับ
ม
ผู้แต่งเรื่องขมิ้นกับปูนใช่ครับ
ขมิ้นกับปูน หลายๆคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะงานของเชกสเปียร์เนี่ยจะเป็นงานที่แบบเกี่ยวแต่
ยาก
ยากหรือเปล่า แล้วก็เกี่ยวกับชนชั้นสูงอย่างนั้นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าอย่างเวนิสวานิสนี่เห็นชัดเจนมากเลย
ครับ ไม่ใช่ครับ เป็นเรื่องของชาวบ้านธรรมดาเป็นเรื่องของคน
พ่อค้า
ใช่
จริงๆพ่อค้า
ถ้าอยู่ในระดับเดียวกับอันโตนิโยหรือ ในสังคมเดียวกันเนี่ยสังคมระบบนายทุนมาขูดรีดเนี่ย คงจะเกิดอาการอิน
ค่ะ
โอ้ทำไมไชล็อกถึงโหดร้ายเหี้ยมโหดขนาดนี้
คลาสสิกมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนเนี่ยก็ยังมีการถูกเอารัดเอาเปรียบกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ แล้วเรื่องนี้ก็เลยสอนใจวิธีจะเอาชนะนายทุนที่เอารัดเอาเปรียบทำได้อย่างไรมันก็ต้องแผนซ้อนแผนสำหรับบทที่ผมจะยกมาที่ผมชอบเนี่ยหลายคนคงประทับใจเหมือนผมนะครับ
ครับ ตรงกับผมไหมเนี่ยน่าจะตรงนะอาจารย์
ลองลองดูนะครับ
อ่า
อันว่าความกรุณาปราณี
จะมีใครบังคับก็หาไม่
ก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ
เหมือนฝนอันชื่นใจ
จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน
เป็นฉากในศาล จำได้ถามว่าดวงใจคนไหมความกรุณาปราณีอยู่ในใจของคนทุกคนอยู่แล้ว
ครับเมื่อเหมือนกับไชล็อกที่แม้จะเป็นนายทุนก็น่าจะมีความเมตตาธรรม
ค่ะ พูดถึงส่วนหนึ่งนะคะจากเวนิสวานิสแล้วนะคะตอนนี้นะคะณอาร์ตคลับก็เลยจัดให้ค่ะรวบรวมศิลปินหลากหลายที่สนใจด้านการละครนะคะมาแสดงให้เราชมกันนะคะในฉากสารจากเรื่องเวนิสวานิสไปชมกันค่ะ
อันความต้องร้องเพลงการุณาเดี๋ยวพี่ไปร้องด้วยปราณี